เฮ้ย ที่เมืองไทยมีสินค้าปั้ม R มี freitag ปั้ม R freitag Rarity ขายแล้วนะ สวัสดีครับ ชาว Freitag Market นะครับ โอ้โห รู้หรือไม่ครับ ตอนนี้ที่เมืองไทย มี shop มีร้านขายสินค้าปั้ม R แล้ว อยู่ที่สยามสแควร์ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเองได้ทำคลิปเกี่ยวกับ freitag ปั้ม R คืออะไรนะครับผมนะลองไปดูกันสักนิดนึงครับ หลายคนก็สงสัยว่าปั้ม R มันคืออะไรนะฮะนี่ฮะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับ คือจะปั๊ม R ตรงนี้ตรงแท็กสีขาวๆเนี่ยนะครับผมนี่คือกับปั้ม R อันนี้เราก็อยู่ใน shop ที่มีขายปั้ม R ที่สวิสนะฮะ อย่างนี้ครับรุ่น Night Club ครับผมนี่ โอ้ยรุ่นนี้พิเศษเลยนะครับ ถ้าอยากดูเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะครับกดคลิกไปดูได้ครับว่า freitag ปั้ม R คืออะไร มีขายที่ไหนบ้าง และล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับผม ที่เมืองไทยได้มีสินค้าปั้ม R ของ freitag มาขายแล้วที่แรกในเอเชียนะครับอยู่ที่สยามสแควร์ ความบังเอิญก็ไปสยามสแควร์ครับก็ไปเดินดู Freitag Store by Pronto นะครับที่สยามสแควร์ข้างๆ Hard Rock Cafe นะครับซึ่งตอนนี้ด้านหน้ามีการก่อสร้างอยู่ครับแต่ด้านหลังครับ shop freitag ก็ยังเปิดอยู่นะครับก็เดินเข้าไปปั๊บปุ๊บ แล้วก็เดินดูสินค้าคร่าวๆแล้วขึ้นไปชั้น 2 พอขึ้นบันไดมาปุ๊บนะครับตรงด้านหน้านะครับขึ้นบันไดมาตรงด้านหน้าเราเลยนะครับจะมีมุมเป็น corner นะครับขายสินค้าปั้ม R อยู่นะครับ ซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์มากเฮ้ย เมืองไทยมีขายปั้ม R แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องไปดูที่ shop ที่ยุโรปนะครับที่ว่ามีสินค้าปั้ม R ขายว่ามันลดราคาลงจาก แต่ถ้าที่ยุโรปลดราคาลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ถือว่าถูกมากครับที่ยุโรป ก็ที่ผมพาไปทัวร์ด้วยก็คือที่โรงงานที่ shop ที่สวิสครับที่โรงงานที่ freitag ที่สวิสนะครับผม ด้วยความบังเอิญก็ไปเดินดูโอ้โหสินค้าที่เมืองไทยก็อาจจะไม่ได้ลดครึ่งราคานะครับแต่ก็ถือว่าถูกลงมาประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 บาทนะครับต่อชิ้นนะครับผมซึ่งผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เริ่มกันที่รุ่นยอดนิยมเลยนะครับของสำหรับสาวๆนะครับเป็น tote bag นะครับนี่ รุ่นไมอามี่นะครับ นี่ ไมอามี่ใบนี้นะครับเป็นปั้ม R นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยครับปั้ม R ของที่เมืองไทยจะเป็นปั้ม R สีแดงแบบนี้นะฮะก็คล้ายๆกับที่สวิสนะครับผมนี่แต่ที่เมืองไทยเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับมีปั้ม R ตรงนี้นะครับ ราคาใบนี้เท่าไหร่ลองทายกันมาดูนะครับนี่เฉลยเลยนะครับไม่ต้องทายไม่ต้องอะไรกันนะครับ 3,400 บาทครับผมนี่ ซึ่งตอนที่วางขายที่ช็อปที่สยามสแควร์นะครับก็จะมีป้ายที่มันเป็นรูปด้วยนะครับเป็นป้าย tag สีเขียวๆนะฮะแต่พอมาชำระเงินปุ๊บ น้องที่เคาน์เตอร์ก็ตัดออกไปครับก็เหลือแต่แค่อย่างนี้นะครับเป็นราคาบอกนะครับว่า 3,400 บาทแต่ป้ายสีเขียวเป็น tag สีเขียวเขายึดเก็บไว้นะครับที่ช็อปนะครับผมไม่ได้ให้มาตอนที่เราซื้อนะครับซึ่งใบนี้ก็ดูแล้ว ด้วยสินค้าปั้ม R มันก็จะมีตำหนิของมันนะครับที่ไปเปิดดูนะครับอย่างเช่นฟาที่รุ่นฮาวาที่ผมไปดูนะครับ รุ่นฮาวานี่ราคาก็อยู่ที่ ประมาณ 4,300 หรือ 4,400 นะครับประมาณนี้ครับแต่ราคาที่ช็อปราคาเต็มคือ 6,400 นะครับดูนะครับ ลดลงมาเกือบ 2,000 เลยนะครับนี่ถือว่าโอ้โหลดลงมาราคามากครับซึ่งฝ่ายไอ้รุ่นฮาวายเนี่ยก็จะมีตำหนิเช่นมีขอบยางแตกมีผ้าใบขาดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเป็นตำหนิตามสไตล์ของสินค้าปั้ม R นะครับซึ่งสินค้าปั้ม R ก็คือสินค้าที่มันมีใบเดียวที่มีตำหนิมี ความไม่สมบูรณ์ในการผลิตนะครับก็เลยเอามาลดราคาขายนะครับในราคาที่โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ฮะถือว่าปกติซึ่งผมตอนนี้ผมดูใบมีที่ผมได้มานี่อยู่นะครับว่าเอ๊ะ มันปั้ม R หรือ มันผิดพลาดตรงไหนยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนว่าเพราะทุกอย่างก็สมบูรณ์เหมือนไมอามี่ของแท้มือหนึ่งเหมือนราคาเต็มที่ช็อปเลยนะครับนี่ฮะไมอามี่ซึ่งใบนี้ก็แค่ เป็นผ้าหนาด้วยนะครับนี่โอเค ซึ่งผมก็ไม่ได้เอามาใบเดียวครับเดี๋ยวมาอีกใบนะครับเป็นแลซี่นะครับนี่โอ้โหสีแดงน้ำเงินเลยครับ แลซี่ใบนี้นะครับ ติงหนึ่งอยากรู้ราคาใช่ไหมครับราคาปั้ม R เท่าไหร่ติงหนึ่ง 5,400 บาทครับนี่ จากราคาเต็ม รุ่นเลซี่เนี้ยน่าจะประมาณอยู่ที่ 7,000 ครับผม 7,000 กว่าบาทเลยครับ ก็โหลดมาก็ เยอะเหมือนกันนะครับผม นี่ ให้ดูปั้ม R ชัดๆครับ นี่ปั้ม R อย่างนี้เลยนะครับ เป็นปั้ม R ตรงนี้แล้วก็ไม่มีแท็กมา ตอนที่ห้อยอยู่ที่ร้านนะครับ ก็จะมีแท็กห้อยอยู่นะครับ แล้วก็มีราคาเต็มแปะอยู่ที่แท็ก แล้วก็พอถึงตอนชำระเงินเขาก็ดึงออกมาครับ ซึ่งใบนี้ผมก็ยังหาไม่ได้ว่ามันเป็นตำหนิตรงไหนยังไงนะเนี่ยฮะ ทุกอย่างก็เหมือนของจริงเหมือนแบบของราคาเต็มเลยนะพูดตรงๆเหมือนของราคาเต็มเลย แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยฮะก็เลยไม่รู้ว่าบางทีเขาเรื่องคัดคุณภาพไง ก็เหมือนอยู่ที่เราไปที่สวิสนะครับ บางใบนี้ก็หาตำหนิหาความ ผิดพลาดหรือความแปลกไม่เจอเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ ซื้อที่ช็อปไทยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้นะครับว่า เขาจะมีเขียนตัวหนังสือตรงนี้นะครับ เขียนเป็นภาษาไทยนะครับ เขาอ่านว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ สินค้า freitag ทุกชิ้นมีเพียงชิ้นเดียวในโลกนะครับผม แต่ freitag Rarity หรือ freitag ปั๊ม R นี้ ของเรามีความพิเศษมากกว่านั้น บางชิ้นอาจมีตำหนิเล็กน้อย นะครับผมและขอสงวนสิทธิ์ ไม่รับเปลี่ยนคืนหรือซ่อม เพราะมันในราคาที่พิเศษมากครับ นี
โอ้พระเจ้าจ่อร์จ
เป็นไงฮะ ตอนนี้ก็มีเมืองไทยมีขายที่เดียวนะครับ ที่สยามสแควร์กรุงเทพนะครับ ผมโทรไปถามที่เชียงใหม่แล้ว เขาก็บอกว่ายังไม่มีปั้ม R ขายที่เชียงใหม่นะครับฮะ แล้วก็เรื่องของเรื่องคือเขาไม่โปรโมทผ่านช่องทางโซเชียลของ Pronto เลยนะครับ ทั้ง Instagram Facebook ครับเขาอยากไปถามพนักงานของเราครับ เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้ปากต่อปากบอกกันว่า เฮ้ย ที่เมืองไทยมีสินค้าปั้ม R มี freitag ปั้ม R freitag Rarity ขายแล้วนะ โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ ดีใจครับที่เมืองไทยที่ ซึ่งพูดได้เลยว่าเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีคนใช้ freitag เยอะ แห่งหนึ่งในโลกด้วยนะครับนี่ แล้วก็มีสินค้าปั้ม R มาจำหน่ายให้กับ เพื่อนๆชาว freitag ในราคาที่ถูกลงนะฮะ แล้วก็ส่วนเรื่องลายก็ต้องไปวัดดวงกันหน้างานนะครับ ว่าจะตอนนั้นจะมีกระเป๋าแบบไหนยังไงบ้างครับ ใครที่งบประมาณไม่เยอะมากครับ อู๊ดแนะนำเลยนะครับ ให้ไปดูที่สยามสแควร์นะครับ อยู่ข้างๆฮาร์ดร็อกนะครับ ตอนนี้ด้านหน้านะครับมีก่อสร้างอยู่นะครับ หลายคนอาจจะถามว่าอยากเห็นภาพบรรยากาศ มุมของปั้ม R ที่เมืองไทยนะฮะ ตอนนี้ที่ ช็อปเขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายคลิปอะไรนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอาภาพมาให้กับเพื่อนๆดูได้ แต่อย่างที่บอกครับ ไปดูไปเห็นกับตาด้วยตัวเอง รับรองก็จะได้เลือกดูว่า เอ๊ะ กระเป๋าใบนี้มีตำหนิ มีความพิเศษ มีความใบเดียวในโลกอย่างไรนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ครับว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกดีๆนะครับผม